สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย วันนี้จะมารีวิว ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> นี่มันชื่ออะไร ชวนรูโดเข้าร่วม เอ็นจี คือชื่อมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ <laughs> เอ็นจินเป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะทุกคน พลังเวทในการโจมตี ไฮเปอร์แม็กอยู่ที่ 2.5 ล้าน พลังชีวิตอยู่ที่ 5 ล้าน 5 ล้าน 5 ความเร็วในการโจมตีถือว่าพอใช้ได้ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า ระยะโจมตียืนไกล cooldown Ranger เอ้ย cooldown skill 12 ก็ 6ในร่าง hyper cooldown Ranger ปกติ และถ้าใช้ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยปานกลางปานกลาง ถามว่าทำไมถึงมีไอดีตัวนี้ เพราะว่ามันเพิ่ม rate ใช่ไหม แล้วก็เลยเปิดได้มา <laughs> มันเพิ่ม rate ก็เปิดปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊บ มา skill หนึ่งชื่อ skill 555นะทุกคน เพิ่มอัตราการหลบ skill แล้วก็เพิ่มอัตราการต้าน skill skill ที่สองคือยกเลิกอมตะศัตรูรวมตัวกัน stun แล้วก็สร้างความเสียหาย อ้อลืมบอก อันนี้กว้าง 330 จุด อันนี้กว้าง 550 จุด buff กลุ่มคือพลังโจมตีของกาจิอะคุตะ อันนี้ออกละอ่านได้แล้วอ่านถูกแล้ว <laughs> ความสามารถ hyper คือ stun ไหวพริบเป็นดีมาก ความสามารถดีมาก ไหวพริบเยอะมากเกมนี้9ดาวดีสุดคือ Last Attack รองลงมาไปใช้ต่อต้านการใช้แร่ธาตุแล้วก็พายุน้ำแข็งเกียร์นี่เกียร์ถ้าเกิดใครมีเกียร์ฟรีก็ไม้กระทา แล้วก็ใครมีเกียร์ฟรีไม้กระทากับกระทามนต์ดำเดี๋ยวหากระทามนต์ดำก่อน นี่ใครมีเกียร์ฟรีไม้กระทากับกระทามนต์ดำช่องกลางก็รองเท้าเลยรองเท้ามันเคลื่อนที่ช้าประยุกต์ใช้เป็นรองเท้าถ้าใครมีเกียร์ดีกว่านั้นก็ใช้ได้ ช่องสุดท้ายเราลงเตรียมหรือไม่ก็กระเป๋าออก skill ก็ได้ประมาณนี้ แต่นี่เราใส่แบบไม่โดนแน่นอน เพราะว่าเราอยากรู้ว่า skill มันจะแม่นไหม ของตัว Engine ชึบอุ้ย ชึบ404เอามาดู damage ก่อน damage ชีจะหนักไหมอันนี้ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแล้วก็ไม่ได้ใส่โดนแน่นอน damage ของชีจะหนักไหม buff ถือว่าขึ้นช้า skill damage ช้าโอ้โอ้หนักอยู่นะไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะเนี่ยเอ้ยไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุ2ทีเกือบ เกือบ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 หมดหลอด3ทีเกือบเกือบหมดหลอด4ทีหมดหลอด ประมาณนี้4ทีหมดหลอด แล้วก็ ไหนเม็ดหนังมา550จุด กว้าง550จุด อันนี้ stun ความสามารถ stun ซึ่งนี่โอเค ซึ่งนี่ก็550จุดเหมือนจะไม่ข้าม แต่ skill มันลึกอยู่แล้วไงบาง พูดตรงๆเลยคือเปราะบางมาก คือเปราะบางมาก แป๊บนึงนะ มีเป็นเพื่อนไหมเนี่ย อ๋อมี โอเคมา เจอกับเสมอธาตุก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราให้ลองเจอเสมอธาตุดูก่อน เจอเสมอธาตุดูก่อน มาลองเจอเสมอธาตุดูก่อน นี่สตันมาซิล มันกับมาซิลใครจะโอ้ไม่โดน จึ้มจึ้มอมตะกับอมตะกับ นี่ชีดีนะถ้าชีสตันไหวพริบ แบบว่าโอ้โหโดนมาซิลฆ่า มาซิลเปิดตัวช้ากว่าเพราะเป็น9ดาว160คือมาซิลอยากจะเอาอะไรวะ เอาต่อต้านหยุด5แต่ไม่ได้ ชึบ ชึบชึบ โหโดนมาซิลค่ะ มาซิลเกียร์ปกติยกเว้นช่องกลางช่องกลางเป็นชุดเลียวนาร์ดชุดด็อกเตอร์ชุดสูตรเลียวนาร์ด อันนี้ช่องแรกก็เป็นในนั่น เจอกับมาซิล ก็ถือว่าค่าชีสมาซิลอยู่แต่ก็มาซิลก็คือ weight สูงกว่า มาซิลยก weight หนักกว่า <laughs> ก็แพ้ไปแพ้มาซิลไป เดี๋ยวลองมาเจอกับ ชนะธาตุดูบ้าง เจอกับชนะธาตุดูบ้าง ว่าจะเป็นยังไง เจอกับชนะธาตุดูบ้าง skill ไม่โดนเลย โอเครวมตัวได้แล้วโดนแล้ว <laughs> ชึบชึบชึบ นี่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 บีบศัตรูลงตัวกันนี่ เจอกับชนะธาตุฆ่าเดนจิได้ไหม <laughs> ชึบชึบชึบ นี่ดูดไปดูดมันไปตรงกลาง <laughs> ดูดมันลงไป ไหนดูซิ ใครจะชนะ ถือว่าจัดการธาตุน้ำได้ดีเลย นี่ โอ้โหเปราะบาง Hurry up damage คูณ3จะดูซิจะทำไงเดนจิได้เปล่า ชึบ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  ไอตัวนี้น่าถ้ามีร้านอาจจะดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวร่าง9ดาวให้ ร่าง9ดาว แต่ไม่รู้จะได้ร้านหรือเปล่า ชึบ ชึบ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  ใช้เวลาจัดการนานจัง เจ้ใช้เวลาจัดการนานเกิน อ่ะ ขออนุญาตตัดจบแล้วกันนะ นานเกิน เดี๋ยวมาเจอแพ้ธาตุสิ จะเป็นยังไงแพ้ธาตุ เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มาเจอซีรีส์มือปีศาจ จะให้เจอ power ก็กระไรอยู่ <laughs> ถ้าให้เจอ power ชีไม่รอดแน่ ถือว่าไอ้สกิลบีบรวมตัวแม่นอยู่นะ จุ่ม ถ้าแกเจอ power แกดิ้นเลยตัวนี้ ต่อไปเจอกับธาตุมืดดูบ้างธาตุมืดธาตุมืด โดนดีดตาย ชอบอ่ะ ถือว่า skill ผลักมันแม่นอยู่นะ อืม ถือว่า skill ผลักแม่นอยู่แม่นอยู่ มาลองเจอธาตุแสงดูบ้าง จะไหวไหม เจอกับบอสสิบอสผู้กำกับ เอาเจมืดเจอกับเจมืดก่อน เอาโดนไปล่างเลยโดนเอฟเฟกต์ง่ายมากโอ้ my god อย่าบอกนะแพ้เจมืดนะไม่เอานะ เจมืดไม่มี damage นะไม่เอานะ <laughs> อืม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  ดูสิดู Hurry up และอ่ะ เอ่อ <laughs> ที่ขำเพราะว่าแพ้เจมมืดไม่ใช่อะไรหรอก เอามาเจอกับบอสผู้กำกับดูบ้าง ชีจะเป็นอะไร ไหน แต่บอสผู้กำกับไม่แม็กนะ บอสผู้กำกับบวก10กว่า15 16ประมาณนี้ ถือว่า skill บีบรวมตัวแม่นอยู่นะ จะแม่นทีละตัว แต่ว่ามัน stun ไอ้นั่นอยู่ ความสามารถอะ ไอ้บอสดีตรงที่ว่ามันมีฮิวเลือดไงไอ้ตัวบอสอะ มี buff heal มันก็เลยยืนได้เพราะมันมี buff heal ตัวนี้ buff เพิ่มขลบต้านไม่อะไรมาก ช่วยบอสวิ่ง <laughs> เราจะช้าเหมือนกันเดะเลย เอาแล้วไง เราจะพลิกชนะหรือเปล่า จะพลิกกลับมาชนะหรือเปล่า เฮ้ย จะพลิกกลับมาชนะหรือเปล่า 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 ปิ้ว ถือว่าเสมอกันได้อยู่นะเนี่ย ไม่มีใครตุยสักที ยังไม่มีป้อมใคร โอ้ ป้อมนี้โดน จะบอกไม่มีป้อมใครโดนตี แต่ก็โดนบอสซัดก็หายอ่ะ บอสไม่ได้ใส่ damage บอกตามตรง บอสใส่โดนแน่นอน แล้วก็ใครโดนแน่นอน ไม่ได้ใส่ damage ให้บอส โอเค ตีไปว่าเสมอกันแล้วกันเนาะ แล้วไปอยากทำไมเนี่ยเราขออนุญาตจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตจัดทีม ID แป๊บหนึ่ง ID ที่เอามาตีแป๊บหนึ่งนะ อย่ารีบกันหนา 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 อย่าเพิ่งรีบกันหนา ชึบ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  โอเคมา เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ ไหนดูซิจะบีบมามั่งไหม อ๋อ บีบอยู่ บีบอยู่นะเห็นไหมแต่สตาร์ทอยู่นั่นน่ะ ไปไหนหมดอ่ะ ยังอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ ยังอยู่ น่าว่าหายไปไหนหมดแล้วนะ ไม่อยากเจอกับไอ้นั้น น่าจะไหวอยู่ ชึบ ท่านไอซ์ ปิงปิงปิง ปิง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  โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ และอีกเช่นเคย การรีวิว Ranger เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนนะ โปรดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรับชมนะทุกคนนะ ไม่สามารถรีวิวได้ตามที่ทุกคนจะถูกใจได้ตลอดไปนะทุกคน ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวใครชอบก็บ้านใครไม่ชอบก็อยู่เฉยๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮิฮิแล้วว่าจะเป็น Ranger ตัวอะไร